ไม่รู้เหมือนกันว่านักท่องเที่ยวชายชาวรัสเซียคนนี้เขาคิดอะไรอยู่คุณผู้ชม เขาว่ายน้ำครับ
ค่ะ
จากฝั่งพัทยาว่ายน้ำไปเกาะล้านครับแล้วแช่อยู่ในนั้นเนี่ยโอ้จนแบบเปื่อยตามร่างกายเนี่ยผิวหนังเปื่อยหมดเลยเพราะแช่น้ำนาน
อ๋อ
แล้วเคราะห์ดีจริงๆที่เรือสปีดโบ๊ทไปช่วยไปได้ทัน
คิดว่ามันใกล้
แล้วที่
ๆ เหรอนะ
เออแล้วเจ้าเซ็นเซอร์กันเนี่ยคือเปลือยหมดเลยไม่ใส่เสื้อผ้าอะไรด้วยครับ
อ๋อ
เนี่ยนอนเลยเนี่ยตอนแรกเนี่ยลอยคออยู่กลางทะเลด้วยซ้ำไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วเรือสปีดโบ๊ทไปช่วยเหลือครับเนี่ยก็โยนห่วงไปให้เขาแล้วเกาะแล้วก็ขึ้นมาบนเรือเนี่ยนะครับแล้วอยู่ห่างจากฝั่งท่าเรือแหลมบาลีไฮเนี่ยประมาณห้ากิโลเมตรครับจากระยะทางทั้งหมดนะจากท่าเรือแหลมบาลีไฮถึงเกาะล้านประมาณสัก เก้ากิโลเมตรกว่าๆนะเกือบสิบกิโลเมตรนะครับว่ายน้ำไปเลยอ่ะ
ค่ะ นี่ นี่มาได้แค่ แค่ครึ่งทางอะ อะ ตีง่าย ๆ ครึ่งทางหมดแรงขนาดนี้แล้ว
เออ
บอกแล้วมันไม่ได้เหมือนตาเราที่มองเห็นว่า โอ้ เกาะล้านนี่มันใกล้ ๆ
เนาะ
ไม่ได้นะ
เนี่ยแล้วท่าทางอิดโรยเลยนะครับนะจากการอดน้ำอดอาหารแล้วตามผิวหนังนี่คือเปื่อยเลยอ่ะคือจากการแช่น้ำเป็นเวลานานนะครับลูกเรือที่ไปช่วยก็ให้น้ำกินหนึ่งขวดแล้วก็รีบพาตัวขึ้นฝั่งที่เกาะล้านนะครับจากการตรวจสอบเนี่ยเบื้องต้นพบว่าเขาน่าจะว่ายน้ำมาจากฝั่งพัทยาไม่ได้นั่งเรือ
ค่ะ ค่ะ
การจะพิสูจน์ความสามารถตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง
อืม
นะว่ายน้ำซะเลยเออ
Challenge เหรอ Challenge ตัวเองเหรอเนี่ย
เนี่ย ว่ายจากฝั่งพัทยาไปเกาะล้านนะคุณผู้ชมตั้งแต่คืนวันที่เจ็ดธันวาคมจนช่วงเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยเรือสปีดโบ๊ทไปเจอแล้วก็ช่วยเหลือครับทางคุณชารัตน์คนขับเรือสปีดโบ๊ทบอกว่ามักจะมีนักท่องเที่ยวท้าทาย
อ๋อ
ว่ายน้ำแบบนี้นะจากฝั่งพัทยาไปเกาะล้านเป็นประจำเลยอ่ะ
อ๋อ
แล้วเปลือยด้วยนะ
ไม่ถ้าช่วยกันไม่ทันทำไงก็จะกลายเป็นเรื่องเศร้านะ
เออคือ คือ ไม่รู้ว่าเมาด้วยหรือเปล่านะแต่พฤติกรรมแบบนี้ห้ามทำเลยเพราะว่าอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับ
ค่ะ
ผมว่าเขาจงใจน่าจะว่ายข้ามเกาะอะไรประมาณเนี้ยพี่
โอ้โห
ความคิดผมอะเพราะว่ามีเคสแบบเนี้ยบ่อยพี่
รอ
ใช่ครับ พอเขาเห็นตอนเจอเขาเขาชี้ไปที่เกาะ
ห่างจากฝั่งไหมพี่ที่ที่ที่พี่ไปพบเขาอ่ะ
ประมาณห้าถึงหกกิโลครับจากฝั่ง
มันอยู่ตรงช่วงไหนครับพี่
ช่วงทุ่นหินกองทุ่นนะครับ
หินกองทุ่นไอ้ตรงนั้นเป็นจุดที่น้ำลึกไหมครับพี่
น้ำตรงช่วงนั้นตรงนั้นจะไม่ลึกมากครับพี่
อ่า แล้วกระแสมันเชี่ยวแรงไหมน้ำวันเนี้ย
แต่น้ำ
ที่เจออะ
น้ำวันนี้ก็ มันไม่มีคลื่นเท่าไหร่ไงพี่ถ้ามีคลื่นก็อาจจะไม่รอดก็ได้พี่
โอ้เป็นเป็นความท้าทายที่ใช้ชีวิตเป็นเดิมพันเลยก็ว่าได้
คือถ้าพลาด ถ้าพลาดไม่มีคนช่วยนี่คือ คือตายอะค่ะ
ชีวิตเลย
คือตายเลยนะคะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ